คือตอนนี้ราคาไก่โลกอ่ะมันแบบทะลุทุกแนวต้าน ใครบอกว่าทองขึ้นเยอะไก่ก็เยอะไม่แพ้กันไอ้มาดูราคาไก่ ราคาตลาดโลก ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหนึ่ง เรียลบราซิลต่อกิโลกรัม ทีนี้ก็มาดูอีก มานั่งดูเว็บตลาดไทยเพื่อดูราคาไก่แต่ละส่วน ไก่ต้ม ไก่เป็นตัวราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็มาดูว่าเออราคาเฉลี่ยเนี่ยมันประมาณกี่บาท ปีกไก่นี่ปาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ปีกไก่บน แปดสิบ บาทเงี้ยไก่ทั้งตัวก็ราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการมาเปรียบเทียบนะว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง ตัวแรกที่คนจะคิดถึงนะคะก็คือ CPF
สำหรับ CPF นะคะ ไอไปดูสัดส่วนในเรื่องของตัวรายได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขามีแค่ไก่อะเนาะเขาจะมีสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็มีส่งออกไปต่างประเทศหลายประเทศเลย และวิธีเร่งรัดเลยนะคะ ก็จะมาดูราคาเฉลี่ยว่าเฮ้ย แล้วตอนเนี้ยเทียบกับราคาที่นักวิเคราะห์ให้ไว้มัน upside เหลือเยอะไหม จากราคา ยี่สิบหก บาท ไอ้มาดู upside แล้วเนี่ยเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็ถือว่ามันเหลือ gap ให้ลุ้นน้อย แต่ถ้าเกิดว่าแนวโน้มที่จะไปต่อของราคาไก่เนี่ยมันมีอีกเยอะ อันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้ ส่วนแนวโน้มระยะสั้นๆจากหน้ากราฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยเคยทำราคาขึ้นไป เคยขึ้นไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาท ราคาปัจจุบัน ยี่สิบหก บาทค่ะ Stop loss ที่ให้ไว้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท สี่สิบห้า สตางค์ ตัวนี้ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันค่ะ
ตัวที่สองนะคะที่ไอ้นั่งดูอยู่ตอนนี้ก็คือหุ้น FM เนาะตัวนี้
ทางด้านนักวิเคราะห์เนี่ยให้ราคาเฉลี่ยไว้ที่ เจ็ดบาทยี่สิบ นะคะ ดูจากหน้ากราฟแล้วเนี่ย upside ก็เหลือสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์คือมันเยอะมาก อันนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อเออยังมี upside เหลือเยอะ มีส่วนเผื่อความปลอดภัยเยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะหาแนวโน้มจากกราฟนะคะ stop loss จะอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบ แล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบ ค่ะ เห็นไหมถ้าเราไม่ได้ดูในเรื่องของมูลค่านะคะ ไม่ได้ดู upside เนี่ยก็จะเห็นว่ากรอบในการเล่น ถ้าหากว่าเราจะเทรดจากหน้ากราฟ มันก็จะเป็นกรอบในระยะสั้นๆ ประมาณนี้ค่ะ
ตัวต่อมาก็จะเป็น GFPT นะคะ ตัวนี้ เก้าบาทเก้าสิบ
GFPT เนี่ยนักวิเคราะห์ให้ราคาเป้าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์นะคะ ก็จะมี upside เหลืออยู่ราวๆ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในระยะสั้นๆนะคะ จะให้ stop loss ไว้ที่ gap เลยก็คือ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนแนวต้านก็คือ สิบบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ
แล้วก็มานั่งอ่าน one report ด้วยว่าเฮ้ยสัดส่วนของแต่ละบริษัทอะมันเยอะหรือน้อยขนาดไหน อันนี้ one report สามร้อย กว่าหน้า บางบริษัทเนี่ยใจดีหน่อย มี one report สองร้อย กว่าหน้า เยอะปะตอนแรกที่เข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยมีคนนึงเขาสอนว่าให้อ่าน one report ด้วยหรือว่า ห้าสิบหกขีดหนึ่งอ่านทุกหน้าเพื่อที่จะได้รู้รายละเอียดลึกๆของบริษัทนั้นๆ ตอนนั้นไอคิดว่าอะไรรู้ปะไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ไอรู้แล้วว่าควรจะทำยังไง ให้มันง่ายให้มันไวขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบแต่ละบริษัทว่าอันไหนน่าสนใจกว่ากัน
ฝากเพื่อนๆไปทำการบ้านต่อกันด้วยถ้าชอบหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ มีความคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนหุ้น หรืออยากจะเปิดพอร์ตกับไอซ์ก็สามารถที่จะอ่านรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวไอซ์จะแปะไว้ให้นะคะ